คันนี้นะครับ เอ่อ
ตัวไปข้างนอก
Warrior X สองตัว
Warrior X
ติดปลาบึกสองสองตัว สองตัวเลยเหรอ
ไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เอาสวิงให้แป๊บนึง
โอ้โหพี่วีน
โอ้โห
เขียวมั่วเลยว่ะพี่
คอนเทนต์
ดูดิ
คอนเทนต์คอนเทนต์
สองตัว
ตัวโคตรอา
ปลาบึกสองตัว
ฝึกสองตัวครับผม
อัดสองตัวเลยเหรอ
เป็นตกเผื่อ
เอา
Wow.
พี่เหรอ
ตัวแรกก่อน
เฮ้ย
เอาตัวแรกขึ้นมา
ตัวแรก
เอาตัวแรกขึ้นมาปลด
ตัวแรกไซส์นี้นะครับทุกคน
อ่าตัวแรกขึ้นมาปลดก่อน
ตัวแรกไซส์นี้นะ ตัวบีให้คอช้อน
โอ้โหนี่คอนเทนต์เลยฮะเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเอาตัวแรกขึ้นมาปลดก่อน
มีแสงซะงั้น
โอ้โห
โอ
ตายอย่างเงี้
เจอ
้
ย
จ้าเลย
เจ๊โดนคุมกำเนิดเฉย
โอ้โห
ค่อยๆ
กูจะอัดมาใหญ่ๆเพื่ออะไรวะเนี่ยดูน้องแม่งเล่นดิ
อันนี้ได้สองตัวจบปะ
สองตัว
บึกใดยายจะเท่าบึกบึกเบิ้ล
จบปะ เออ double บึก
เบนเบิ้ลบึก
เออ
เบนบึกเบิ้ล
เบนเปิ้ลบึก
มันพันกันมั่วมากเลยเนี่ย
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆ
ไม่เป็นไร
นี่คือเทสโหดสองตัวนะพี่
ค่อยๆแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นจะเอาขึ้นมายังไงอย่างนี้ดีกว่า
ไม้เดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระชังไหมพี่
ไปไปได้เลย
กระชังไม่มีอ่ะข้างหลังพี่ว่าแม่งเป็นรูอ่ะ
นี่ต้องไป หรอ
เออ
ไปต่อเลย เออเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน
ตัวแรกก่อนโอ้โห
ตัวนี้ขึ้นก่อน ลากมา ไอตัวไอตัวหลังก็
เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วนี่อ๋อยังอยู่
มีมี
เออเอาขึ้นก่อน
ลากขึ้นมา
ปลาบึกสองตัว
เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นมาปลดก่อนนี่ไงอยากได้สามตัวไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ครบเลย เออว่ะ
จะเอายังไงอ่ะจะดึงยังไงอ่ะ
ก็ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดึงเดี๋ยวค่อยดึง
ไปปลดก่อนดีกว่ามา
เดี๋ยวนะ
เอาตัวนี้ก่อนเอ่อใช้ขวดหรือ
เอาไปครับนะ
ปวดเหรอ
ว่า
ตัวแรกนะ
ขวดไม่ไหวว่ะ
อันนี้ ติดปลาอยู่ทุกคนครับนี่ปลาดึงอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
ดูดิอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงลงลงน้ำก่อนเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวแรกก่อนนะครับทุกคนนะ
โอ้ยพันเยอะมาก
พันเยอะพันเยอะ
โอ้
ช่วยช่วยให้มันในนั่นที่สุดอะ
ดูดิ นี่ทุกคนครับปลาอยู่บ้านเห็นปลาปะ
ติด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 
นี่นี่หลุดแล้วนี่
ติดบึกสองตัว
กูเกี่ยวกับไอ้นี่ไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งหนี
เฮ้ยดึงมือดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ระวังระวัง
แล้วผมจะใช้มือดึงเลยเหรอ
อือหือมี
มันต้องมีขวดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดึงเขาดึง
ไม่ไหวพี่มือไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
เอา
ลองเอาขวดบิดดูก่อน
ติดผมหมุนหมุนไม่ได้อีก
ของของแล้ว
ก็เอาให้เขาไว้นั่นที่สุดอะสั้นที่สุดอะ
พี่เกี่ยวตาเบรกทีเปล่าตาเบนแล้วลากอีกทีเปล่า
ไม่อยู่อ่ะเลยเจ๊
ไม่อยู่ไม่อยู่
เดี๋ยวเรานี่เรากำลังจะช่วยตัวนี้นะครับทุกคน
ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ
อ่า เมื่อกี้ติดมาสองตัวเลยนะโอ้โห
โอ้
นี่ครับทุกคนสายขาด
อันนี้ใช้มือครับ
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวสวิงอะ
อันนี้ใช้มือครับ on hand
เบนพี่ปล่อยก่อนนะ
เฮ้ยมือแหกมือแหก
อ่ากล้องถ่ายยังตัวนั้นจะ
นี่
ตัวนี้ตัวนี้ปล่อยนะ
ได้ปล่อยตัวนี้ก่อน
อ่ะโอเคครับอ่าตัวแรกทุกคนตัวแรกนะครับ
ปล่อยตัวนี้ก่อน
เมื่อกี้พี่เบนซ์เบิ้ลบึกเยอะมาสองตัว
ระวังดึงนะเบนแต่มันเหนื่อยแล้วล่ะ
เขาเขาไม่แต่ตกปลากระมังสองตัว
โอ้โหเอ็ม
เออเอาจุดนั้นนะระวังตาเบ็ดด้วย
อยู่ปะ
โหพี่น่ากลัวว่ะ
โอ้โห
เออเอาขึ้นมาเถอะเอาขึ้นมาก่อนได้แค่ไหนแค่นั้นตัดเดี๋ยวตัดทิ้งได้ไม่เป็นไร
เอาม้วนขึ้นมาเลยม้วนขึ้นมาเลย
มันดึงพ่อมันดึง
อ๋อ
ทุกคนกำลังพยายามช่วยปลาแล้วครับทุกคน
ช่วยมันก่อนช่วยมันก่อน อย่าดื้อมากดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาครีมมา ครีมอยู่ไหนวะ
อื้อหือ
เท
โอเคโหลด
หลุด
หลุดแล้วนะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
โอเค
ก็ยังสั้นไปเยอะอะโอ้โห
เออมันก็ยังไอพันน้อยลงอ่ะไม่งั้นก็ติดกันอยู่สองตัวว่ายไปว่ายมา
ใช่
นี่ปลาเฮ้ย
เกี่ยวเฉลยมาตัวหนึ่งครับ
ตกตกบึกได้สองตัว
อะไรเอาสักอะไรเลย
ว้า
ไม่น่าหรอก
เอาตอนนี้ขึ้น
กลับบ้านได้เลยนะ
ไหนวะเนี่ย
กลับบ้านได้เลยนะไม่ต้องมาไม่ต้องมายุ่ง
มีเครื่องกระเดงแล้วไง
ปลาใหญ่มาก่อนแต่ปลาเบิ้ลดังกว่าครับผม
เออ